สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารีวิวที่พักโรงแรมนะครับ จะเป็น The Legacy River Kwai Resort นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลกอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวชมกันเลยดีกว่า
เริ่มต้นตั้งแต่ณจุดนี้นะครับ จะเป็นเนินทางลงมานะฮะ จะเป็นทางเข้าของรถยนต์นะครับ เมื่อเข้ามาก็จะเห็นพื้นที่โดยรอบนะฮะ ท่ามกลางธรรมชาติ ต้นไม้สีเขียวครับ ตอนนี้กำลังพาหมุนตัว 360 องศานะฮะ และจุดนี้ก็จะเป็นบ้านหลังแรกๆนะฮะ ที่ นั่งรถผ่านมานะครับ Welcome the Legacy River Kwai นะฮะ แล้วมองมาทางขวามือนะฮะ จะเห็น ที่พักเป็นหลังนะครับ หลังหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ2ห้องนะครับ สังเกตได้จากจะ มี ประตูทางเข้า2ด้านนะฮะ ซ้ายขวา ตอนนี้ชม ที่พัก ทางด้านขวาตรงนี้ก่อน จุดนี้ก็ทางเดินนะฮะ 3แยก มาชมที่พักทางด้านซ้ายบ้าง จะเห็นได้ว่าจะเป็นที่พักท่ามกลางธรรมชาตินะฮะ ต้นไม้สีเขียว ตอนนี้ยามเย็นนะครับ เวลา 4 โมงกว่าแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสตรีท 3นะฮะ ระบุเลขห้องที่พัก เดี๋ยวเดิน ตามเส้นขนานนี้ไปก่อนนะฮะ ตามถนนที่ผมยืนอยู่ เดี๋ยวพาชมบ้านที่พักทางด้านซ้ายมือตรงนี้ไปก่อนละกันนะฮะ บ้านที่พักทางด้านซ้ายมือตรงจุดนี้ มองไปทางด้านหน้านะครับ จุดด้านหน้าก็ถือว่าเป็นจุดที่ใกล้กับ แม่น้ำแควน้อยแล้ว แล้วหันกลับมาชม บ้านอาคารที่พักนะฮะ ทางด้านขวามือตรงนี้ น่าจะเป็นที่พักที่ นักท่องเที่ยวยังไม่ได้เข้าพักนะฮะ พอดีคณะของผมก็จะไปเข้าพักอีกโซนหนึ่ง ถ้าจะติดต่อล็อบบี้ก็ ต้องเดินไปทางด้านหน้านะฮะ ตามป้าย เดี๋ยวผมพาเดินไปก่อนละกัน ตามป้ายนะครับ ล็อบบี้และ swimming pool นะครับ ต้องเดินไปต่อนะฮะ ทางด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น ถนนนะฮะ ถนนปูนที่เดินตามซอกซอย ระหว่าง บ้านพักนะฮะ เดี๋ยวก็ยังพาเดินชมนะครับ บ้านพักเป็นหลังนะฮะที่อยู่ทางขวามือ ตรงนี้นะฮะ เพื่อความทั่วถึงก็ ให้ชมทางซ้ายมือด้วย ตอนนี้ผมเดินมาถึงจุดสามแยกตรงจุดนี้แล้วนะครับ จะเห็นเนินต้นหญ้าต้นไม้สีเขียวนะครับ เมื่อเดินข้ามเนินต้นหญ้าตรงนี้ไปก็จะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะฮะ เดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้ดีกว่าครับ จะเดินมุ่งหน้าไปยังล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้ก็จะอยู่ตรงจุดนี้ เดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย ที่เห็นเป็นต้นไม้นะฮะตรงนี้ เดี๋ยวมาชม บ้านพักเป็นหลังนะฮะจากทางด้านฝั่งนี้บ้าง ก็จะอยู่ทางด้านข้างผมนะฮะ ก็พาเดินไปนะฮะกินลมชมวิวไปณจุดโซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่พักของรีสอร์ทนะฮะที่ นักท่องเที่ยวมาเข้าพักกันเยอะหน่อย ตรงนี้นะครับก็ใกล้ถึงล็อบบี้ของทางรีสอร์ทแล้ว เดี๋ยวเดินมุ่งหน้าต่อไปนะฮะ ไปชม การจัดพื้นที่สวนหย่อมนะฮะการตกแต่งแถวด้านหน้าของทางรีสอร์ท ก็คือ ตรงพื้นที่ของล็อบบี้นะฮะ ก็ตามที่บอกฮะตรงโซนนี้ก็ จะ พลุกพล่านด้วยนักท่องเที่ยวนะฮะที่เข้าพัก เดี๋ยวพาเดินไปทางด้านหน้าก่อนละกัน มาถึงแล้วนะครับตรงโซนล็อบบี้นะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นรถกอล์ฟนะฮะ ตรงด้านหน้าผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวซูมเข้าไปหน่อย จะเป็นทางเข้าไปยังล็อบบี้นะครับ ชมการตกแต่งสวนนะฮะต้นไม้สูงใหญ่ณด้านหน้าตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะครับ เดี๋ยวก็พาเลื่อนชมนะฮะบรรยากาศโดยรอบ 360 องศาครับ เดี๋ยวพามาเดินชมตรงจุดนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นกังหันลมนะฮะจำลองกังหันลม ตรงด้านหน้านี้นะฮะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นสระน้ำนะฮะคลองน้ำสีเขียว หลังจากนั้นพาเดินเข้าไปด้านในเลยดีกว่าครับ ตอนนี้อยู่แถวด้านหน้าล็อบบี้ละ ตรงนี้ก็จะเป็นชิงช้านะฮะให้นั่งเล่น อุ้ยมีน้ำตกด้วย น้ำตก อ๋อ เป็นจุดถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเลื่อนชมต้นไม้ใหญ่นะฮะ สีเขียว สูงใหญ่เชียวนะครับ เดี๋ยวเดินเข้า ตรงล็อบบี้ตรงจุดนี้นะฮะ แล้วผมก็จะพาเดินทะลุไปชมบรรยากาศของแม่น้ำแคว จะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องประชุมนะครับ มีการตกแต่ง ประวัติศาสตร์ของ Changwat Kanchanaburi เดี๋ยวไปชมบรรยากาศแม่น้ำแควน้อยกันเลยดีกว่า เดินผ่านทางห้องอาหารนะครับ ทานอาหารเช้ากลางวันเย็นณจุดนี้ ตอนนี้ถึงเวลา มาชมบรรยากาศแม่น้ำแควน้อยในยามเย็นแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะฮะ เป็นจุดนั่งทานอาหารด้วย เดี๋ยวพาชมพื้นที่โดยรอบนะฮะ ณ ลานแห่งนี้ เดี๋ยวเลื่อนชมนะครับ จากทางขวามือ ไปทางซ้ายมือนะครับ ในพื้นที่ลานจุดชมวิว แล้วก็นั่งทานอาหารแห่งนี้ มาชม แม่น้ำกันให้ชัดๆนะครับ เลื่อนชมจากทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปทาง ขวามือนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นแพครับ แพที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ อาจจะเป็นการล่องแพนะฮะ แบบแล้วก็มีสังสรรค์ หรือว่าเป็นการล่องแพแล้วมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ เดี๋ยวเลื่อนกลับอีกรอบนึงนะครับ เลื่อนกลับไปทางซ้ายมือ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสตรีท1นะครับ ถ้าเป็นสระว่ายน้ำก็คงจะต้องไปทางนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไป ชมภายในห้องพักที่ผมเข้าพักในคืนนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ยังพาเดินชมบรรยากาศสองข้างทางนะฮะ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนสองสายนะครับ ขาไปแล้วก็ขากลับนะฮะ สองเส้นนะครับ ชมบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็น Street 1B นะครับ ข้อมูลตามป้าย ก็จะเป็นถนน2เส้นนะครับขาไปแล้วก็ขากลับ พาเดินต่อไปนะฮะ ชมบ้านพัก ทั้งสองข้างกันต่อนะฮะสองด้านนะฮะซ้ายขวา ก็เหมือนเป็น เมืองเมืองนึงนะฮะ ที่มีถนนเส้นทางแล้วก็มีบ้านพัก ตามจุดต่างๆของผมก็จะอยู่ตรงโซนดีครับ ตอนนี้ก็เดินมาเรื่อยๆนะฮะ เลื่อนมาชมตรงจุดนี้หน่อยนะฮะ ซูมเข้าไป ก็จะเห็นเป็น สะพานแขวนเล็กๆนะครับ เราก็เลื่อนชมนะฮะตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นจุดสี่แยกนะครับณจุดนี้ข้อมูลตามป้ายนะครับ ก็จะเป็น Street 1A ครับ ของผมก็เดินตรงไปข้างหน้านะครับ เดินตรงไปข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะถึง อาคารที่พักโซนดีที่ผมจะเข้าพักในคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงตรงจุด ที่พักนะฮะห้องพักที่ผมจะเข้าพักในคืนนี้แล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยดีกว่านะครับ ห้องพักที่ผมจะเข้าพักในคืนนี้ก็คือห้องนี้นะฮะเดี๋ยวชม พื้นที่นะฮะ ของ บ้านพักนะฮะห้องพักที่ผมจะเข้าพักในคืนนี้ชัดๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไป เดี๋ยวเปิดประตูเข้าไปข้างในเลยดีกว่านะฮะ ก่อนอื่นก็มาชม พื้นที่ของห้องน้ำนะฮะห้องอาบน้ำ ดูข้อมูลคร่าวๆนะฮะพื้นที่ภายในห้องน้ำ โต๊ะที่ จะเป็นโต๊ะกระจกนะฮะสำหรับการแต่งตัวเตียงนอนของผมนะฮะที่ผมเข้าพักในคืนนี้ งั้นพาออกจากห้องพักก่อนละกันแล้วก็มาชมบรรยากาศ หน้าห้องนะฮะ ยังไงผมก็ขอเตรียมตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับวันนี้ผมขอพารีวิวยัง The Legacy River Kwai Resort ที่ตั้งอยู่ใน Changwat Kanchanaburi เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็เข้ามากดกระดิ่งด้วย หลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปรีวิวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้สวัสดีครับ